เอาขัน
คันน่ะเธอ
ขันแล้ว
เอาไปเผื่อได้เสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ เผื่อ ได้ มาทำบุญทำทานกัน ได้ค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน อิตยสยกตังเวเสติตังยะคารวะโตสุริยกตังคารวะเตยะกตังเวเสติยะกตังเวเสติยะตังวาอิตนะโพมหาทิวะอิสสาวังมหาสานิสาวังจักวติสาวังมหามุนีสาวังสวัติมุนีสาวังอิทิสวังมหาอิทิสวังสวัติสาวังมุขายลิปินังสวังมัสเสตังสังวาสังกุสวะหิเจตระมหาสาวังสมาธิวัตวะมัสเส ตัสสะ
นั่น จดจด
อ๋อขอสถานที่
ขอสถานที่นะครับเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
ขยับขยายจักหน่อยครับผม หามุมที่งามที่สุด
จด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  ม่วนแล้วรัดมันนี่ม่วนแล้วบาดนี่ เพิ่นว่าผู้ใดบ่ม่วนบ่ถือเลขว่าซั่น
ชึบชึบชึบ ถ้าบ่ฟ้อนบ่รำบ่แม่นปู่ผาแดงครับ
เอายาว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 พี่น้องยาว เอาต่อไปเอาเลย
ปวดขา
เขาท่าไว้หมอแค้น เอา
ครับตอนนี้ก็รอเบิ่งตัวเลขครับพี่น้องครับ
สามโตแท้ละพี่น้อง
เอาเพลงขอเลย
อ๋อต่อไปเพลงขอ
เพลงขอ
ต่อไปจะเป็นเพลงขอ
เพลงขอ
เพลงขอ
นะครับ
เพลงหันเพลง
ครับรออีกเพลง
อ๋อ
ถวาย
หนึ่งครับ
เดี๋ยวรอนะคะเพราะว่า
รออีกเพลงหนึ่งค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลง
เพลงหนึ่ง
ร่ำถวายแล้ว
ที่
อันนี้
ร่ำ
ก็จะร่ำ
เป็น
ถวายนะคะ
ขอนะคะ
เพลงขอเด้อต่อไปค่ะ
เพลงต่อไปเป็นเพลงร่ำขอร่ำซอง
อยากไปล่ำน้ำเด้ว่าซั่นปู มวนมาเนาะพี่น้องเนาะมวนมาครับ
มามาพี่น้องโอ้ยมวนหลายมวนแห้ง
ปูมาย่ำใดมวนย่ำนั่นเด้อพี่น้อง
รำสวยมากค่ะปู
ค่ะ ร่ำถวายเสร็จแล้วก็จะร่ำขอนะคะ
ร่ำสวยสวยเนาะค่ะฟ้อนงามเนาะสั่นจากมาฟ้อนน้ำเด้สั่น
ต้องหัน
นี่ค่ะ เพลงนี้เพลงล่ำซองล่ำขอนะคะ หลังจากจบเพลงนี้ได้เห็นตัวเลขกันแน่นอนนะคะ
ขอครับ เพลงขอโชคขอลาภครับพี่น้องครับ พี่น้องขอมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทางช่องโอปอพารวยครับ
มีแต่สายสำรองบ่มีสาย ว่าขันสายนี่บ่
ตอนนี้ปูสูบยานะครับ พี่น้องเบิ่งหม่องเพิ่นตากไว้เด้อครับ ปูโลกนะครับพี่น้องอาจจะเห็นตัวเลขแล้วครับตอนนี้